โอ้โหดอกเอื้องหมายนานะ จะคงหอมหวานนะ ดูสิ มดตอมกันเพียบเลยฮะ เวลาดอกเขาบานจะสวยงามแบบนี้แหละฮะนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้ในสวนของเรานะฮะนี่ในสวนแฟลต6เนี่ย ดอกไม้สวยๆของเราชื่อว่า เอื้องหมายนาดอกแดงนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าแดงอินโดก็ได้นะฮะ เนี่ยเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะ เป็นเอื้องหมายนาที่ ปลูกประดับ ทั่วไปนะ หลายๆที่นะโดยเฉพาะ ตามรีสอร์ทนะตามอเมซอนนะใครไปนั่งจะเห็นดอกไม้ที่สวยแบบนี้ บางคนบอกว่ามันปลูกยากนะเพราะยังไม่ได้ลองทำแต่ถ้าใครได้ลองทำแล้ว ปลูกง่ายนะเล็กก็ปลูกจาก ต้นไม่กี่ต้นฮะเนี่ย ชำมา 2-3 ต้น ตอนนี้ ผ่านไป2 ปี เป็นสวนแล้วฮะนะ เต็มไปหมดเลย สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้ในสวนของเรา นะ ก็เป็นดอกเอื้องหมายนา เป็นเอื้องหมายนาดอกแดงที่ดอกสวยงามฮะเวลาเข้าบานเนี่ย แทงช่อออกมาสวยๆนะ เวลาเข้าบานก็จะมี ดอกเนี่ยพุ่งออกมาด้านข้างเห็นไหม เนี่ย มดก็จะ มาตอมกัน สงสัยจะมีน้ำหวานหอมๆนะ มาตอมกันเพียบเลย ก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ โดยการ ชำลำต้นหรือว่า ชำยอดก็ได้นะจะชำในดินหรือในน้ำก็ได้ฮะเนี่ย เรื่องไม้นาเนี่ย เดี๋ยวพาดูดอกใกล้ๆฮะจะได้ดูความสวยงามของเขา ดูดอก ดูความสวยงามของดอก มีดอก ก็จะบานออกตามซอกของกลีบนะกลีบดอก นั่นก็จะเป็นลำดอกใหญ่ๆยาวๆนะ เป็นแท่งเลยฮะนะ หัวมนเป็นจรวดเลย นี่ ถ้า ดอกก็จะค่อยยาวขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่า ใหม่ๆนะดอกเพิ่งแทงใหม่ๆก็จะแบบนี้นะ จะ สั้นๆนะแต่ถ้าปล่อยให้ยาวเรื่อยๆนะเขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นเนี่ยความยาวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละ เอื้องไม้นา ไม้สวยๆอยู่ในสวนน่าเลี้ยงน่าปลูก ปลูกง่ายดูแลง่าย ก็เป็นไม้สามารถตัดดอกเอาไป ชำน้ำใส่ แจกันนะประดับสวยๆได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ